สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กัน ซึ่งแน่นอนแบบนี้ที่ผมกำลังเล่นนะเป็นแบบอาจจะผมอาจจะเล่นยาวมากๆ เพราะว่าผมเคยแต่ผมแน่นอนผมเคยเล่นมาแล้ว ผมเอาโหมดผู้เล่นดีกว่า แต่ถ้าเป็นโหมดผู้เล่นมันจะยากหน่อยดิอ่ะ ด้วยความที่ผมนั้นไม่อยากเจอแบบอะไรยากๆอีกต่อไปละ เพราะผม เอาแบบยากผมชิปแน่ๆ มารอบนี้เราจะต้องชนะแบบไม่โง่ บอทบอทบอทแน่ดีสุดละ คือแบบนี้จริงมันเล่นง่ายมากนะ ผมเคยเล่นผ่านจริงมันเข้าใจง่ายนะคือแค่ตอนแรกผมไม่เข้าใจว่ามันเล่นอะไร ตอนนี้จะมืดผมจะเกาะอยู่ตรงนี้หนีไม่พ้น เขาพูดบ้าเองชื่อว่าหนีไม่พ้นเหรอวะ อ๋อหลับไม่ตื่น นั่นนั่นเอาเอ้ยมาแล้วมา
Attention shoppers. Walmart is now closed.
มาทำไมตรงนี้เนี่ยโอ้ย คุณมาที่นี่ทำไมคุณเข้ามาที่นี่ เรื่องของผมมีสเก็ต ครับครับครับผมเคยเล่นแล้วครับผมเคยเล่นแบบนี้มาก่อนแล้วครับไม่ต้องอธิบายครับผมเพิ่งเจอเอ้ยแต่เรา ตอนนี้ยังไม่มีของเพิ่มขึ้นมาอันตรายหนึ่งอยู่ หรือว่าปลอดภัย ตัวตู้หยิบอะไรมาเนี่ยมันมันมีประโยชน์ป่ะ ต่อไปนี้ต้องไปที่เคาน์เตอร์ครับ เนี่ยเคาน์เตอร์นี้ดีกว่า เคาน์เตอร์นี้มี กัน เจอคุกกี้แล้วครับ เจอคุกกี้ ตอนนี้เจอคุกกี้ก็พิซซ่าพิซซ่าเพิ่งหยิบทิ้งไปเมื่อกี้ อืมลุงนี้นี่ไม่ยังหยิบทิ้งเลย เอามันใหม่ก็ได้ไม่อยากหยิบตัวปืน อ้า อ้อ อ้อ อ้อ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  โอ้กูทำไอเทมหายเออกูรู้ว่ากูทำไอเทมหายงามของกูตก แกไม่หล่อนเอ้ยนมนมหยิบไปก่อนหยิบไปก่อน ไอ้นมของตกไป คุกกี้หยิบไปได้อีกโอ้ยช่างมันเถอะคุกกี้มีเยอะ เดี๋ยวเออไปของมันจะเปลี่ยนทุกๆ ของมันจะเปลี่ยนทุกๆไม่กี่วินาที ผมเจอของละแต่ตอนแรกตอนแรกอ้า อ้าเองจะมาเองก็มาได้ตามใจชอบไม่ได้เลยเพื่อนอ้ากูทำไอ้หายเนี่ยโอ้ยนมนี่เอง กูเกลียดเอง แม้ว่านมอันนี้มันหายากแค่ไหนฮะ เอ็งรู้ไหมว่านมอันนี้มันหายากแค่ไหน เฮ้ยมันต้องดูมุมสูง มุมนี้กันนะครับทุกคนคือไม่ต้องถามว่าทำไมผมดูมุมนี้นะผมโดนยอมมากกว่าสี่รอบอะเอ้ย เอ้ยไม่ใช่หรือไม่ใช่วะเรามาดูก่อน อ้าว โอเคครับพี่เอลไข่พูดเนี่ยนี่นี่เจอ ผมว่าไม่ใช่ของเดิมอะ นั่นไงไม่ใช่ของเดิมผมขอวางของไว้ทั้งหมดเลย พี่จ่าแข็งคุกกี้ผมว่าผมต้องเอาของใหม่หมดเลย แตงโมแตงโมอยู่ตรงนี้เอง ขนมปังฝรั่งเศสแต่ผมว่าหาอันที่สาม โอ้ โอ้ เศษทิ้งครับทิ้งไว้ดีสุดครับ วาย เดี๋ยวมันมีสองตัวเหรอ ผมจะใช้เทคนิคนี้ครับ เทคนิคตำนาน ทีนี้ผมเล่นบ่อยสุดละต้องรอให้มันไปก่อน ปัญหาคือตอนนี้ขนมปังฝรั่งเศสอยู่ไหนแล้วผมก็เหลือชีวิตเดียว โอ้ย ชีวิตดีๆ โอ้ยเก็บไปตอนฮะ ผมไม่เห็นผมไม่เห็นไปเพื่อน ไว้ใจฝากชีวิตนายไว้อะ เสียงอะไรวะเสียงพัดลมเป่า ผมไม่ขมอันนี้อะไรเนี่ย ไส้กรอกใช่ไหม เก่งกูกูกลัวนะเวลาเดินไปแต่ที่เนี่ย ฮ่าฮ่าผมตายครับบ๊ายบาย แม่งเอ้ยเวลาเองจะผ่านอะไรเองก็บอกตรงนู้นตรงนี้เอง ผมตาย ดับมานานเลยงานนี้ผมไม่ได้กดดันเลย ผมผมไปล็อบบี้ดีกว่า ลองเล่นแบบบูดแบบผู้เล่นดีกว่า ด้วยความที่ผมแบบหรือจะผมยอมรับว่าผมเคยเล่นนะแต่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วอะอืม จะไปแค่สี่คนจริงดี ชีวิตเราในคืนนี้ก็น่าจะง่ายอยู่ อย่างแรก ได้รับหัวใจทุกๆสามนาที เป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก เพราะผมโดนตุ๋ยบ่อยเกินไป คือตอนนี้ผมมีพลังแม่เหล็กอยู่ในมือ อ่ะ
Attention shoppers.
อันนี้อย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้อะ
Is now closed.
เสียเลยเนี่ย คุณมาที่นี่ทำไมเออเรารู้ครับรู้แล้วครับ เราตายไปตะกี้อย่างเนี้ย เพิ่งตายไปตะกี้ไม่ก็ถามกูอีก โอ้โอ้ตกใจหมดเลยเสียงอย่างกับ เสียงกับยังมีคนหิวอ่ะอิงต้องการแค่นี้โอ้ยหาง่ายว่ะ พูดจริงๆผมว่าหาง่ายเอามันกิน โอ้ยความสำเร็จ ยังไงมันต้องการอะไรเห็ด มัดรูม ไปหามัดรูมดีกว่า แล้วของตกห้ามกลืนด้วยโอ้โห ไม่น่าเลยทำไมกินนี่อืมอืมปูสอบความป้อง อ้าวนั่นไงว่าได้ยาย ไม่ผมเด็กที่ดี ผมจะได้ว่าเห็ดมัดรูมอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเห็ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเห็ดหาย เฮียเห็ดอันเดียวกันเปล่าอันเดียวกันอ่ะอันเดียว ผมเกลียดสัตว์ประหลาดนะ จริงๆบ้านผมไม่เรียกว่าสัตว์ประหลาดนะมันเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นอะไรบางอย่างอ่ะ ไหนมันมาทางไหนแล้วผมไม่สน มาทางหลังโอเค แกเสร็จละอือฮึ ไม่ต้องห่วงครับผมอ่าดีมากเพื่อน ดีมาก เก็บได้ไหม ไปไปไกลๆ ผมตามผู้หญิงไปด้วยกัน ดูเหมือนเธอจะเล่นมานานจนเธอมีรางวัลบนหลัง นั่นไงว่าละ ต้องการนมเฮ้ยแบบนี้รอบรอบนี้ง่ายๆเหรอ เขาต้องการของอย่างเดียวซึ่งผมก็อ๋ออันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ อ้า ทำไมอ่ะ อ่า อ่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาดีนะกูมีแค่เนื้อโง่ๆเนี่ย ไปเพื่อนกูไม่เอา มันปิดทำไมตอนนี้วะ อ่า มึงจะปิดตอนไหนก็ได้เรื่องของเอง ไม่ใช่มาปิดตอนนี้ มันจะลดอะไรเยอะแยะเนี่ยกูจะกลายเป็นคนตาบอดอยู่แล้วนะ ถ้ามันลดกว่านี้ได้ มันต้องใช้ไม่เหล็กว่ะ นี่สามนาที แค่มันเคาะอะไรตลอดเวลาเลยวะเนี่ย ต้องการอะไรแอปเปิ้ล โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ อุ้ยของมีค่าเลยนี่ว้าว ว้าว ต้องการแอปเปิ้ล ถามว่าทำไมผมตอนนี้ผมดูใจเย็นมากครับ ถึงแล้วกว่านี้ทุกคนตาบอดนะนะ โอ้สมมุติได้เลยครับว่าถ้ามันลดกว่านี้ผมเป็นคนตาบอดอะ มันจะลดอะไรเยอะแยะเนี่ย ก็สามนาทีผ่านไปเองเนี่ย ว่าแล้ว ใช่มันรู้สึกปิดกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นว่ะ รู้ไหมมันผมได้ผมเจอ เมื่อไหร่ไม่ศึกษาอะไรเนี่ยผมต้องการต้องการของ โอ้การรั่วไหลของพื้น เรารู้ว่าถ้าเราเหยียบนั่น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 รู้แล้ว โอเค อืม คัพเค้ก โอ้สนใจง่ายจังวะเกมนี้ เมื่อไหร่จะผ่านไปสามนาทีเนี่ย วางแม่งเลย ผมต้องการนะครับเค้กหนึ่งชิ้น โอ้โห ดูดิ มันลดการมองเห็นเรื่อยๆอ่ะ คือผมจะรู้ว่าถ้าผมเหยียบจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ผมต้องรอ part สอง